สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ MGExtender กระบะ พันยักษ์นะครับกระบะพันยักษ์นะครับนะเพื่อนๆคนไหนที่ ซื้อในด้านของ MGExtender มาแล้วนะครับมั่นใจได้ว่ากระบะพันยักษ์พันนี้นะฮะ จะช่วย สร้างความสุข ให้ทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับอาจจะมีความทุกข์มาเจือปนบ้างก็หยวนๆกันไปนะครับนะอ่ะเพื่อนๆชาว Xtender นะครับนะตอนนี้เราจะมาตั้งค่านะครับในส่วนของ รถยนต์ต่างๆนะครับนะท่านที่เปิดมาแล้วนะครับสามารถตั้งค่าที่หน้าจอได้นะครับนะของผมเป็นตัว D ออโต้ยกสูงนะครับนะฮะ เพื่อนๆมากดที่ตรงนี้นะครับในปุ่มนี้ก็จะเจอกับ คำสั่งต่างๆนะครับนะรวมไปถึงในด้านของบลูทูธนะครับหลายคนบอกว่าเชื่อมต่อ โทรศัพท์แล้วนะครับนะ ไม่สามารถ จะฟังเพลงได้เพราะว่าเสียงไม่ออกนะครับให้มาเปิดบลูทูธก่อนนะครับหลายคนบอกว่ามีปัญหาในด้านของ การเชื่อมต่อบลูทูธแล้วไม่มีเสียงนะครับนี่มาเชื่อมต่อนี้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดบลูทูธแล้วทำการเชื่อมต่อนะครับนะฮะรวมไปถึงการตั้งค่านะครับการตั้งค่าก็จะมีส่วนของภาษาเสียงนะฮะตั้งค่ารถยนต์บลูทูธต่างๆนะครับหน้าจอแสดงผลนะครับเข้ามาเล่นได้นะครับไอ้ด้านของการล็อกรถนะครับหลายคนบอกว่าล็อกรถยังไง อ้าวไม่สามารถตั้งค่ารถยนต์ในสถานี กรุณาสตาร์ทเครื่องอะไรเนี่ย อ๋อผมลืมบิดกุญแจ <laughs> ผมลืมบิดกุญแจ มาส่วนของการตั้งค่าแม่ลืมบิดกุญแจมันก็เลยไม่นี่การล็อกรถยนต์นะครับนี่ก็จะมีการ บอกนะครับนะการตอบสนองเมื่อการล็อกนะครับหลายคนบอกว่าอยากจะให้มีเฉพาะ ไฟอย่างเดียวนะครับนะไม่มีเสียงก็มาเลือกตรงไฟนะครับนะหรือเลือกจะเลือกตรงไหนก็ตามใจท่านนะครับนะ <coughs> บางคนบอกว่าอาจจะอยากจะปลดล็อกเมื่อดับเครื่องนะฮะปลดล็อกเมื่อดับเครื่องก็คือ ดับเครื่องปุ๊บล็อกปลด ประตูปลดล็อกทันทีนะครับนะฮะก็เข้ามาดูได้นะครับนะ แล้วก็มาในส่วนของระบบไฟรถนะครับระบบไฟรถก็จะมีให้เลือกนะครับนะการค้นหารถจะเอา แบบมีเสียงไฟส่องมียังไงนะครับระบบ จอดรถแล้วจะมีไฟส่องทางเข้าบ้านหรือเปล่านะครับนะก็มาเลือกกันนะครับนะ เข้ามาดูตามนี้นะครับตามนี้นะครับนะแล้วในเสียงก็จะมีการปรับระดับ ย่านเสียงต่างๆนะครับสามารถจะ ตั้งเสียงได้ตามใจชอบรวมไปถึงในด้านของ Equalizer นะครับก็มีมาให้นะครับ ระดับเสียงนะครับระดับเสียงตรงนี้บางคนบอกว่าเวลาขับรถไปนะครับแล้วทำไมเสียงเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบานะครับ เนื่องจากนะครับบางคนว่าขับรถไปแล้วมีเสียงดังบ้างเบาบ้างเสียงไม่สม่ำเสมอนี่ท่านต้องมาปิดที่ตัวนี้นะครับSVC นะครับท่านปิดไปเลยนะครับนะเวลา <coughs> ความเร็วมันจะได้ เสียงมันจะได้ ไม่ดังบ้างเบาบ้างนะครับ ท่านก็มาปิดตรงนี้นะครับนะฮะ รวมไปถึงการตั้งระดับเสียงต่างๆนะครับ ก็ ลองมาเล่นกันนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับนะฮะขอบพระคุณทุกท่านนะครับ